สวัสดีครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสคำสอนที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือคำเทศนาบนภูเขา โดยในตอนแรกนี้เราจะมาว่ากันในหัวข้อ ความสุขสูตรกลับด้านครับ คือเรากำลังจะมาสำรวจสูตรของความสุขที่ ฟังดูแล้วมันอาจจะแบบกลับหัวกลับหางไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อไปเทียบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกยุคนี้สอนเรามาตลอด มันเป็นแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราแบบสุดๆ ไปเลย ทีนี้คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า แล้วทำไมล่ะทำไมสิ่งที่พระเยซูตรัสว่าเป็นความสุข หรือเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย มันถึงได้ดูสวนทางกับทุกอย่างที่โลกพร่ำสอนเราขนาดนั้น นี่แหละครับ คือปมหลักที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายหาคำตอบด้วยกัน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นกลับด้านข้อแรกกันเลย กับแนวคิดที่ว่าการยอมรับว่าตัวเองจนเนี่ยแหละครับ ที่จะนำไปสู่ความรวยที่แท้จริง คือปกติแล้วเนี่ยโลกจะบอกเราว่าต้องมั่นใจเข้าไว้ ต้องเก่ง ต้องโชว์ power ออกมาใช่ไหมครับ แต่คำสอนนี้กลับบอกตรงกันข้ามเลย บอกว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดที่เรายอมรับว่า จิตใจเรามันจน หรือมันมีจุดที่อ่อนแออยู่ข้างใน และไอ้คำว่าผู้ยากจนฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืมพูดง่ายๆก็คือสภาวะที่เราตระหนักได้ว่า เฮ้ย เราไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องนะ เราอ่อนแอ และเราต้องการความช่วยเหลือจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ มีแต่คนที่รู้ตัวว่าป่วยเท่านั้นแหละ ที่จะยอมเดินไปหาหมอเพื่อรับการรักษาถูกไหมครับ คนที่คิดว่าตัวเองสบายดี แข็งแรง เก่งอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะไม่เคยแสวงหาการรักษา แล้วก็จะไม่มีวันได้รับการเยียวยาเลย มาดูกันต่อที่ประเด็นที่ สอง ที่กลับด้านไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือแนวคิดที่ว่า การยอมเนี่ยแหละคือการชนะ ชัยชนะที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการใช้กำลัง แต่มาจากการควบคุมพลังของตัวเองต่างหาก เราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ หลักการตาต่อตา ฟันต่อฟัน ใครแรงมาเราก็ต้องแรงกลับให้สาสม แต่คำสอนนี้กลับบอกว่า ไม่ใช่ คนที่จะชนะโลกได้จริง ๆ คือคนที่มีใจอ่อนสุภาพต่างหาก ไม่ใช่คนที่จะสวนกลับด้วยความรุนแรงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจใหม่นะครับว่าความอ่อนสุภาพเนี่ยไม่ได้แปลว่าอ่อนแอเลย แต่มันคือพลังที่อยู่ภายใต้การควบคุมครับ ภาพมันเหมือนกับคนที่มีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ แต่เลือกที่จะไม่ใช้มันอย่างพร่ำเพรื่อ ความสามารถในการควบคุมตัวเองนี่แหละครับ คือความแข็งแกร่งของจริง แล้วเชื่อเถอะว่ามันชนะใจคนได้ดีกว่าการระเบิดอารมณ์ใส่กันเยอะเลย และมาถึงแนวคิดสุดท้ายกันครับ พลังเงียบ หรือก็คือพลังของอิทธิพลที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอาจจะมีพลังมากกว่าการป่าวประกาศดังๆซะอีก ลองนึกภาพตามนะครับคำสอนบอกให้เราเป็นเกลือของโลก ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ในยุคนี้ก็อาจจะเหมือนการเป็นผงชูรสให้กับสังคม นั่นแหละครับ คือเราไม่ต้องไปตะโกนบอกใครว่าเราดี แต่เราค่อยๆ แทรกซึมเข้าไป แล้วก็ทำให้ทุกอย่างรอบตัวมันอร่อยขึ้น ดีขึ้นจากข้างในแบบเงียบ และเราจะเป็นเกลือกับแสงสว่างในทางปฏิบัติได้ยังไง คือมันทำได้ สอง อย่างพร้อมกันครับ หนึ่ง คือการเป็นเกลือ ก็คือการที่เราเข้าไปอยู่ในสังคม แล้วทำตัวเหมือนสารกันบูดนะครับ คอยป้องกันไม่ให้สังคมมันเสื่อมสลาย ง่ายๆเลยนะ อย่างเช่นที่ทำงานคนอื่นอาจจะโกงเล็กๆ น้อยๆ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำ ส่วนการเป็นแสงสว่างก็คือการปล่อยให้การกระทำดีๆของเราเนี่ยแหละ เป็นเหมือนไฟที่ส่องให้คนอื่นเห็นทางเอง โดยที่เราไม่ต้องไปป่าวประกาศอะไรเลย พอเราเอาทั้ง สาม แนวคิดที่ดูเหมือนจะกลับด้านเนี่ยมารวมกัน เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่คำสอนเป็นข้อๆที่แยกจากกันนะ แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตแบบครบวงจรอีกรูปแบบหนึ่งเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ไอ้สูตรความสุขกลับด้านที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอเลยแม้แต่นิดเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันคือการนิยามคำว่าแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ต่างหาก พลังที่แท้จริงอ่ะมันมาจากข้างในครับ มาจากการควบคุมตัวเองได้ มาจากความซื่อตรงที่แสดงออกผ่านการกระทำแบบเงียบๆแต่หนักแน่น เพราะฉะนั้นบางทีความสุขที่แท้จริงที่เราตามหากันอยู่น่ะ มันอาจจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่เรากล้าที่จะลองมองโลกแบบกลับหัวกลับหางดูบ้างก็ได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ